Recommend Social Media ทุกคนอย่าไปกังวลว่ามันแบบมันเยอะมันยากนะครับ ผมให้ทำ Facebook ไปก่อน หรือ Instagram เนี่ยแล้วแต่ choice คุณ YouTube Google เนี่ยถ้ามีทีมทำวิดีโอทำมีทีมทำ sales page ทำแต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่สิ่งที่คุณต้องเปิดไว้ตั้งแต่วันแรก ๆ คือ ไลน์ ครับ วันแรกๆ ไลน์ จะแทบดูเหมือนไม่มีประโยชน์ มันต่างจาก ไลน์ ส่วนตัวยังไงหมอกิม มันไม่ต่างเลยครับ ไลน์ โอ เอ ไลน์ Official Account กับ ไลน์ ส่วนตัวไม่ต่างกันเลย ถ้ามี follower หลักสิบแต่ถ้าเริ่มเป็นหลักร้อย เริ่มเป็นหลักพันโคตรต่าง นั้นข้อหนึ่งกับข้อห้าเนี่ยผมแนะนำแต่ถ้าใครถนัด Instagram ก็ไป Instagram กับ ไลน์ เอานะครับ TikTok เป็นตลาดเฉพาะถ้าสนใจตลาดนี้คิดว่าตัวเองชอบตลาดนี้ก็ไปทำเนาะถ้าหาลูกค้าใหม่เนี่ยนะครับนะในเชิงของสี่ตัวนี้ก็จะแบบที่สุดตัวของติดตามยอดขายเนี่ยทุกคนน่าจะพอเห็นภาพแล้วทำไม ไลน์ โอ เอ ถึงติดตามยอดขายดีนะต้นทุนถูกที่สุดติดตามแม่นยำที่สุดแม่นยำเหมือนเหมือนเห็นหน้าต้องเป็น ไลน์ โอ เอ เพราะว่ามันการระบุตัวตนการติดแท็กติดชื่อ ไลน์ โอ เอ ทำได้ครับอันอื่นทำไม่ได้ทำได้ยากมากนะครับมันจะเหมาะกับการติดตามยอดขายนะครับแต่ผมบอกแล้วว่าถ้ามาช่วงต้นช่วงที่มันมีแบบห้าคนสิบคนสิบสองคนเลย ไลน์ โอ เอ ไม่ต่างจาก ไลน์ ส่วนตัวครับเหมือนกันเปียบเลยนะครับแต่อนาคตเนี่ยถ้าเริ่มมีเยอะขึ้นมันจะมีประโยชน์กับคุณมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
insureskill คลังเทคนิคขายประกันออนไลน์